โยกโยกร็อกเลยลูกร็อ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 ก วู้
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Mommy May TV ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
Are you happy?
Why you don't say yeah?
It's nice out here.
That mango tree.
Yeah.
Not there.
Yeah, mango tree.
Yeah.
Mommy, do you see mango there?
Oh yeah, I did not know.
I just saw it.
There is flower, white flower over there as well.
I put flower.
Nine.
โอเคค่ะ สวัสดีลูกเข้ามาแล้ว โอ้โห Happy birthday to you Happy birthday to you
อ้า
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะคะ ลูกเป็นความสุขของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีๆนะลูกนะคะ โอเคค่ะ ลูกคนเก่ง
ขอบคุณค่ะด้วย
ตัวเด็กขยับขานะ
ต้องเอาโกโก้ใส่ด้วยลูก
ค่ะโกโก้ใส่ ตามด้วยไข่ ตามด้วยไข่ลูก ไข่สี่โอ้ ใส่ให้จบเลยค่ะ โอเค
เราจะพากันเปลี่ยน
พอคนรู้สึกว่าเข้ากันดีหรือยังคะเข้ากันดีแล้วก็ใส่แป้งนะคะ ใช้ซ่อมนะคะทีนี้ตอนจบเนี่ยเราต้องคนอย่างนี้ แล้วเราต้องปาด เสร็จแล้วนะคะใส่
อ๋อ
อินทผลัม
อินทผลัมนะคะ
มันก็จะอร่อยเหรอคะ
ใช่ค่ะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ
แล้วที่เราโรยหน้าคือต้องให้มันเสร็จก่อนใช่ไหมคะ
สุกก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราต้องทำหน้าอีกนะคะ จะให้ปาดตรงนี้ลูก
เชฟบอกว่าไงคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยตั้งแต่ยังไม่สุกเลยคิวดูสิคะแหมให้กำลังใจมากเลยค่ะ
แม้ว่าไม่ต้องนึ่งแล้วมั้งเนี่ยเคโอ
แต่สุดยอดอร่อยนะคะ บอกก่อน
กี่นาทีเหรอคะถึงจะสุก
ประมาณ3 ครึ่งชั่วโมง
โอ้ นานมาก
ค่ะ เราออก
ช็อกโกแลตหน้านิ่ม
โอ้โหมีความสุขมากลูก อ่ะแกะอีกลูกอันนี้อ่ะแกะเลยค่ะแกะอีกดีไหมค่ะ
ตั้งขึ้นได้
โอ้ ร็อก <laughs> ร็อกมากเลยลูกว้าว
โอเคต้องร็อกด้วยอายกด้วย
โยกโยกโยกร็อกเลยลูกร็อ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 ก วู้ อืม
เย้ วันนี้คลีโอก็ได้เค้ก8 ขวบเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นฝีมือของคลีโอนะคะ แล้วก็ป้าแพทเนี่ยคือเป็นคนสอน ทำเค้กนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแพท
ได้ได้ค่ะดีใจด้วยดีใจกับหลานด้วยมีความสุขเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่เอามดออกให้หน่อย
ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีๆนะ
โอเคโอเค
วางซะจนมดขึ้นแล้วนะคะเนี่ย
<laughs>
จะให้คีโอเป่ามด
โอเค <laughs> มดเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า กว่าจะเสร็จกว่าจะอะไรนะคะ
เออเอาน่ารักเอาปะปะ
อ่ะป่ะ เรากลับบ้านดีกว่า ไปแล้วนะคะพี่แพทสวัสดีค่ะป้าแพทก่อนสวัสดีค่ะ
อ่ะโอ เคค่ะสวัสดีสวัสดีเดี๋ยวหยิบให้หยิบให้
ป่ะ Look the link
โอ้
It's her birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday. เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
Happy
วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เมย์จะเล่นอูคูเลเล่ Happy Birthday ให้น้องเคโอนะคะ ฝึกเมื่อวานนี้นะคะ เล่นไม่เป็นนะคะ แต่ว่าอยากเล่นให้ลูก อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Daddy say happy birthday, happy birthday, happy birthday
Happy birthday to
to you. บ่ขอพรเด้ออีหล่า โอ้โห
เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม
หน้านิ่มเหรอ บราวนี่ บราวนี่ มันคือบราวนี่นะคะ อ่ะ เอาให้พ่อก่อน อันดับแรก โอ้ โอ้ย อ่ะ ไปป้อนพ่อสิคะ Daddy don't eat candy. โอเค
Okay.
อ่า
Okay.
ก็เอาไอ้สีแดงออกสิคะ ต้องให้พ่อได้กินข้างบนด้วยสิคะ เอาเม็ดมันออกไง Do you like it?
เก็บไป
พี่ FC ส่งอะไรมาให้นะ ดูสิ
มีอะไรมาส่งนะ นี่คือตุ๊กตา
เฮ้ย
น้องตุ๊กตา
ตื่นเต้นไหมคะ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย
ไม่มีจดหมายซองจดหมายมาให้ด้วย
อ่านก่อนสิคะ ของขวัญวันเกิด
ป้าหนุ่ย ลุงเจ๊ก
อ่ะ ค่อยๆแกะนะคะ ค่อยๆแกะสิลูก
1,000 บาท
โอ้ ฝากตังมาให้ด้วยเหรอเนี่ย ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เกโอมี
น้องลูกมากเลย
เงินหยอดกระปุกแล้วนะ
ตาก็โต
เอ๊ะ แล้วกล่องนี้จะเป็นอะไรนะ
หนูคิดว่าขนม
คิโอ FC ส่งมาให้เรากี่กล่องคะ
2 กล่องค่ะ
ข้างในคืออะไรคะ
เฮ้ย อันนี้คือ กระเป๋าดินสอ
โอ้ พอดีเลย ได้ไปโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ CLEO
คลีโอ ว้าว ไหนแม่ดูสิคะ โอ้ย สวยจังเลย
ไหนขอลองแกะด้านในหน่อยได้ไหมคะ
ยู ดีจังเลยอ่ะ
เฮ้ยชุดอะไรอ่ะ
อ่ะ
ชุดอะไร ชุดอะไรเนาะนี่ชุดอะไรเฮ้ยบอ
ว้าว กระโปรงที่ไหนนะคิโอเสื้อ
เสื้อ
ใช่ค่ะ เสื้อ
เสื้อ สวยมากค่ะ
ว้าว
เหมือนชุดของแม่เลย <laughs>
<laughs> น่าจะเป็นของแม่หรือเปล่าคะ
เขาซื้อมาจาก H&M
อ่า
เฮ้ยสวยจังเลยสวยจังเลย
โอ้ ว้าว
สำหรับใครอ่ะ
สำหรับคีโอไงคะ
โอ้ไว้ไปงานวันเที่ยวได้
โอ้โห <laughs> ชอบไหมคะ
ชอบใจมากค่ะ ผ้านุ่มด้วย เฮ้ยมีชุดแม่ด้วยนี่
มีชุดแม่ด้วยเหรอคะ
ใช่ชุดแม่สวย
โอ้โห สวยจังเลยอะคิโอ
โอ้
ว้าว
ชุดสำหรับแม่
ชุดสำหรับคีโอนั่นแหละ
สำหรับหนู
ว้าว พอดีเลยอะคีโอ
มากเลย
ว้าว ใส่ออกงานได้เลยอะคีโอ
ใช่ หนูเหมาะมาก
สวยเลยนะคะ ขอบคุณค่าหรือยังคะ
ขอบคุณค่ะ
มีจดหมายด้วยเหรอคะ
อะไรอ่ะ หนูอ่านไม่ออก ขอบคุณของขวัญจากทุกคนนะคะ
ที่ส่งของขวัญวันเกิดมาให้หนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคีโอดีใจมากไหมคะ
ดีใจมากค่ะ
ทุกคนมีน้ำใจกับพวกเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ Surprise, Daddy!
Ah,
You see, dear?
it's big.
You see how she's big? Let's see, you see?
She got 1,000 baht from FC as well.
Yeah.
Uh-huh. You see?
Are you gonna sleep with her or him?
Yeah. Her.
Her? Oh, so big. <laughs>
She got soft. Look at her eyes. How big is her eyes? And her ears was clean. Ugh, ugh.
Oh, so big. <laughs>
Bigger than a milkshake.
Yeah.
Then you have to put them together.
Whoa.
Oh, she's naughty. She's naughty. <laughs>
Go sleep with milkshake.
As milkshake?